สวัสดีทุกคนนะฮะ พบกันที่นี่กับ Miss Grand Pageant Insider วันนี้พี่ลันนานะฮะ มาเกาะติดกับงาน Gala Night Thai Silk นะฮะ Welcome Ceremony เพื่อต้อนรับสาวงามทั้ง 77 จังหวัดเลย โอ้โหนะฮะ วันนี้หลาย ๆ คนก็คงได้ดูในไลฟ์กันไปบ้างแล้วนะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปเกาะติดดีกว่าสถานการณ์ข้างในจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ว่ะดูเหมือนโหดร้ายมาก โอเค บรรยากาศนะฮะ ข้างในจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามพี่ลนาเข้าไปเลย
ทั้ง 77 จังหวัดนะครับในเรื่องของการแนะนำตัวและงาน Welcome Ceremony Gala
วันนี้น้องเฟิร์นเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ เราก็พยายามเอาข้อผิดพลาดของรอบที่แล้วเนี่ยค่ะมาแก้ไขในรอบนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วก็พอใจในผลงานตัวเองค่ะ
วันนี้มีคนฝากบอกพี่ลนาว่าวันนี้เฟิร์นนิ่งขึ้นมากเลย
จริงเหรอคะ
เลิศ
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ เฟิร์นก็พยายามเอาคำแนะนำนะคะ ที่แม่ๆเขาแนะนำกันมาว่าแบบเฟิร์นต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็เอามาปรับปรุง แล้วก็ แม่ๆก็คงเห็นว่ามันก็คือทำได้เต็มที่เหมือนที่เคยเป็นแล้วอะค่ะ
โอเคนะคะฝากถึงแฟนๆด้วยจ้ะ ฝากถึงแฟนๆที่กำลังเชียร์เราอยู่
โอเค ก็ฝากแม่ ๆ ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะ ในรอบต่อ ๆ ไปที่ขอนแก่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอบชุดชาติพันธุ์นะคะ แล้วก็รอบชุดว่ายน้ำและที่สำคัญเลยคือ รอบขวัญใจค่ะ เฟิร์นจะคว้ามงขวัญใจได้ไหม ทุกคนต้องรอติดตามนะคะ
เลิศโอเค ขอบคุณน้องเฟิร์นมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกว่าจะได้คุยเขาฮอตคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกศรลิขิตภักษรวจิตสุวรรณมิสแกรนด์ลำปาง
เป็นยังไงบ้างลูกศรตอนนี้แบบว่าแฟนนางงามถือว่าเป็นตัวเต็งเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แม่ๆทุกคนให้หนูไปขึ้นเป็นตัวเต็ง ใช่เพราะว่า น่าจะเห็นผลงานหลาย ๆ งานของหนู ใช่ที่แบบว่าได้โชว์ออกไป แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจและดีใจมากที่ทำได้ดีแล้วก็คือผลตอบรับดีมากค่ะ
วันนี้ยังไงคอนเซปต์อะไร
คอนเซปต์วันนี้ก็คือเป็นสาวภูไทยนั่นเองค่ะ ก็ทำด้วยผ้าไหมแพรวา จากห้องเสื้อ ค้ำคูณแกลเลอรี่ของแม่บิวตี้โรสค่ะ ซึ่งผ้าไหมแพรวาเนี่ยถือว่าเป็นราชินีผ้าไหมเลย ซึ่งเป็น ของจังหวัดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เนี่ยค่ะ เป็นบ้านเกิดของคุณยายหนู และหนูก็มีลูกเสี้ยวของความเป็นอีสานและก็กาฬสินธุ์ด้วยค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นจุดนี้ และคอนเซ็ปต์วันนี้ที่โพกหัวนะคะ ก็คือ อยากจะสื่อถึงความเก๋ความเป็นโมเดลของลูกศรแบบไม่เหมือนใคร และลูกศรเชื่อว่า การที่ใส่มงกุฎและโพกหัวยังไม่มีใครทำอย่างแน่นอนค่ะ
เออเลิศสร้างตำนานแล้วหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเจอกันทุกวันเลยนะฮะ
ค่ะ
พลังงานอย่าหมดนะจ๊ะ
ค่ะ ตอนนี้หนูกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ได้นะรอดอยู่ชอบชุดสีอะไรนะ สีบานเย็นมากเลย
อ๋อชุดบานเย็นของเมื่อวานที่ไป่สักการะบูชาศาลหลักเมืองใช่ไหมคะ
เอ อใช พลังงานยังมีเยอะนะฮะนางมาคราวนี้นางแบบเอาจริงไม่ได้มาเล่นๆโอเคขอบคุณมากค่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะฮะอยู่กับเจ้าภาพของเรานะฮะบิวตี้วรัญชนาระดมเหล็กนั่นเองวันนี้เป็นไงบ้างบิวตี้
ค่ะ มีความสุขแล้วก็ happy มาก ๆ เลยจริง ๆ ค่ะ ที่เห็นทุกคนเนี่ย เห็นรอยยิ้มเห็นเสียงหัวเราะของเพื่อนๆอีก 76 จังหวัด รู้สึกภูมิใจ รู้สึก happy จริง ๆ ที่แบบเราต้อนรับทุกท่านแบบอย่างมีความสุขจริง ๆ ค่ะ
เลิศมากๆนะฮะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเต็งในปีนี้
อุ้ยขอบคุณ
รู้สึกยังไงบ้างบิวตี้
ค่ะ ก็ตัวเต็งจนเกรงเลยค่ะตอนนี้
บางทีเราก็แบกความหวังไว้นะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแต่เป็นการแบกความหวังอย่างเต็มใจดีกว่า เพราะ
ที่แบบว่าแฟนๆให้เกียรติอยู่ในโพลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกโพลที่ให้บิวตี้ได้ติดโพลเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยจริงค่ะไม่ว่าจะเป็นโพล top 10 top 5 โพลเต็งหนึ่งขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ สัญญาว่าจะทำให้ได้แบบที่ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้เราก็ได้คุยกับบิวตี้แล้วนะฮะพี่ละนาก็ทำตามคำขอของแฟนๆเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคให้บิวตี้ไปกินข้าวดีกว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ กินไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะอยากได้
<laughs>
best swim ค่ะ
เลิกติดตามในรอบต่อไปด้วย
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะบอกว่าเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยที่จังหวัดขอนแก่น อย่างที่บอกว่าคุณมาที่เมืองหมอแคน แดนหมอลำ ก็ต้องมีความม่วนความมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
เลิศนะฮะโอเคบ๊ายบายจ้า ตอนนี้นะฮะมาอยู่กับนะฮะผู้ที่ popular อีกคนหนึ่งเลยอ่างทองริโก้
Mabuhay
เป็นอย่างไรบ้างหนูดีวันนี้
วันนี้ก็สนุกค่ะ แต่ว่ายอมรับว่าวันนี้ตัวเองแบบแอบสะดุดกระโปรงนิดนึง อาจจะแบบมีความกังวล ก็ขอโทษแม่ๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าครั้งหน้าไม่มีอีกแล้วค่ะ หนูดีจะไปฝึกให้มันปังให้มันปัวกว่านี้ จะมีแต่คำว่าตาชค่ะ
เลิศ วันนี้นะคะพี่ลานาเป็นครั้งแรกเลยที่ได้คุยกับหนูดีแบบจริงจัง
ค่ะ
หนูดีก็เป็นอีกหนึ่งคนใน top five ของภาคกลางของพี่ลานาด้วยเช่นกันในโพลครั้งที่1ด้วยนะฮะก็ตอนนี้กำลังใจจากแม่แม่แฟนๆมาเยอะมากเป็นไงบ้างตอนนี้หนู
ยอมรับเลยนะคะพี่ลานาตอนแรกเราตื่นเต้นมากที่แบบอยู่ดีๆ มีคนเข้ามาเอ็นดูเราเยอะขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ หนูดีก็รู้สึกมีความสุขมากเพราะตื่นเช้ามาทุกวันมีเด้งมาแล้วหนูดีสู้ๆนะลูก เป็นกำลังใจให้นะคะ พักผ่อนเยอะๆหิวไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็น เรามาอยู่ที่เนี่ยเรามาสู้แต่เรามีกำลังใจทุกวันมันทำให้เรามี power ที่อยากจะทำมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคนะฮะเราก็ ขอบคุณหนูดีนะฮะเดี๋ยวเรายังอยู่ด้วยกันเก็บตัวไปตลอดเลยเราจะคุยกันวันละนิดวันละหน่อยเนาะ โอเคนะฮะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้หนูดีในรอบต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากจ้า วันนี้นะฮะเรามาอยู่กับนะฮะน้องนาราแนนะฮะมิสแกรนด์
ปราจีนบุรี
โลดเธอเป็นหนึ่งใน top 3นะฮะของ
หมอลำ
หมอลำ Rising Star
เรซิสตาใช่ค่ะ
ลดมากอยากได้รางวัลนี้ไหม
บอกว่าอยากได้รางวัลนี้มาก เพราะว่า แม่ที่บ้านก็คาดหวัง เพราะว่าเขาอยากจะเห็นลูกสาวอะค่ะ เพราะว่าหนูเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหมอยากจะเห็นลูกสาวคนเดียวของเขาอะได้ใส่ชุดหมอลำและได้เป็นนางเอกระเบียบวาทศิลป์เลย
ไม่แน่3คนอาจจะได้เป็นหมดเลยก็ได้นะลูก
ปังๆแบบ3 มงไปเลยค่ะ บอกพ่อเอนะคะ3 มงไปเลยค่ะ เป็นนางเอกทั้ง3คนเลยค่ะ
เลิศวันนี้มาขอนแก่นเนาะวันนี้เป็นยังไงบ้างหนูกับรอบนี้วันนี้
จะบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่ค่ะ ผ้าไทยก็ไม่แพ้ผ้าของชาติไหนในโลกนะคะ
เธอเตรียมพร้อมเป็นนางเอกหมอลำมาก
เตรียมพร้อมค่ะ จะบอกว่าชุดนี้หนูมานี่เลยนะ นางเอกสาวหมอลำเสียงแคนนารแนนมิสแกรนด์ปราจีนบุรีจ้า
โลดนะฮะโอเคอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นาราแนนปราจีนบุรีด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้กับนาราแนนมิสแกรนด์ปราจีนบุรีนะคะ ในทุกๆรอบ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งสาวงามทั้ง 77 จังหวัดด้วยนะคะกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับสาวงามในตอนนี้ค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่เรายังอยู่ด้วยกันทุกวันนะ
ได้ค่ะแม่แล้วเจอกันอีก
ถ่ายรูปกันดีกว่า สวัสดีจ้า วันนี้นะฮะคุยกับน้องจากมิสแกรนด์101นะครับเข้ากองมาจึ้งมากกว่านั้น
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มีคนฝากมาบอกว่าพี่ลานาขอฝากเชียร์น้องม็อบชาวนาหน่อย
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ได้เห็นผลงานของจิมแล้วก็หลายๆคนได้ชื่นชมนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้จิมต่อไปจิมก็จะสู้ในนามของลูกชาวนาต่อไปบนเวที Miss Grand Thailand เวทีเพื่อประชาธิปไตยเวทีนี้ค่ะ
เลิศรู้สึกยังไงบ้างนะครับที่มันเป็นส่วนหนึ่งของ Miss Grand Thailand ในปีนี้
ค่ะจิมรู้สึกดีใจดีใจมากๆเพราะว่าจิมพยายามมา3 ปีเพื่อที่จะมายืนอยู่ตรงจุดนี้และปีนี้ตอนนี้จิมได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วจิมก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ยังไงแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจนะฮะให้น้องจิมด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่เขาเรียกว่ามีแฟนๆนางงามได้ชื่นชอบนะฮะอันไงหนูฝากแม่ๆเลยลูก
ค่ะจิมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกทีหนึ่งนะคะกับแม่แม่แฟนนางงามขอให้เอ็นดูหนูแล้วก็เชียร์หนูคอย support หนูเป็นกำลังใจให้หนูแบบนี้ต่อไปค่ะจิมจารุวรรณม่อมพะเนามิสแกรนด์101ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องจิมด้วยนะ บ๊ายบายค่ะเรามาอยู่กับนะฮะมิสแกรนด์สมุทรสาค ทำงานเป็นทีมนะจ๊ะ และแล้วเราก็ได้คุยกันสักที
ใช่วันนั้นหนูแอบไปสวัสดี good night คุณแม่ด้วยตอนอยู่โรงแรม
โอ้โลดใช่
ตื่นเต้นมาก
เป็นไงบ้างแบบว่าตอนนี้แบบมาเป็นส่วนหนึ่งของ
เขิน
Miss Grand ในปีนี้ยังไงบ้างลูก
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่าสิ่งที่หมิวไม่เคยได้เรียนรู้ก็ได้เรียนรู้จากที่นี่ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องทำ
เราเคยเจอกันตอนแกรนด์อินเตอร์ครั้งหนึ่งแบบแวบๆถ่ายรูปกันโบกมือกันนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะใช่ นิดเดียวเอง
ใช่วันนี้นะฮะก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วนะฮะก็
ค่ะ
เรายังจะอยู่ด้วยกันที่นี่อีกหลายวันนะฮะวันนี้ก็สัมภาษณ์แบบกรุบกริบเหมือนกันไปก่อน
อืม ได้ แม่อยู่ยาวเลยเหรอคะ
ใช่
แสดงว่าเราเจอกันทุกวันใช่ไหมคะเนี่ยเออเลิศมากค่ะ
ทุกวัน ใช่เลยนะฮะ อ่ะฝากถึงแฟนๆด้วยจ้ะ
ก็น้องหมิวนะคะมิสแกรนด์สมุทรสาคร MGT 62 ก็ฝากแม่แม่ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหมิวด้วย เพราะว่าปีนี้หมิวตั้งใจจะมาปาดมงทองไปให้ชาวสมุทรสาครค่ะ
รอดอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะฮะ บ๊ายบายสวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าลูกสาว
สวัสดีค่ะแม่
วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะโอ้โหคลิปที่ลงไปมีคนแชร์เยอะมากเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มีแต่นางไม่แชร์อีฉัน
แม่หนูแม่ ขอโทษค่ะ
<laughs> ยังไงบ้างวันนี้มาในคอนเซปต์อะไร
ได้ วันนี้มันเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเนี่ย โชว์ก่อนโชว์โชว์โชว์ใช่ค่ะเป็น10
อ๋อ 10 ปีเนาะ
ปีแกนนะคะก็ผ้าไหมเนี้ยเป็นชิ้นเดียวในโลกด้วยเป็นผ้าไหมมัดหมี่โบราณค่ะแล้วก็แบบว่าตั้งใจชาวสุรินทร์เนี่ยชาวบ้านของชาวสุรินทร์เนี่ยตั้งใจรวบรวมกันแล้วก็ทอผืนนี้ขึ้นมาเพราะว่าปีนี้เนี่ยครบรอบ10 ปี 10 Year Anniversary ก็เลยแบบว่าตั้งใจที่จะแบบทำขึ้นมาเพื่อแบบเอาใจบอสด้วยค่ะ
ลดชีมันลด อย่างที่พี่ลนาบอกว่าสู้เขาว่าอีหญิง <laughs>
สู้สู้แม่
ลด ลดมากเดี๋ยวเราก็มาทักทายกันในรอบกาล่าในวันนี้เนาะเรายังคงอยู่ด้วยกันอีกหลายวันเลยนะฮะ
ใช่แม่ยังต้องแบบว่าโอ้โหต้องแบบ energy แบบต้องดีๆทุกวันอ่ะใช่ห้ามตกห้ามแผ่วถ้าตกถ้าแผ่วนะ
ใช่ พร้อมปาด
ไม่ได้
มีคนพร้อมปาด
มีคนพร้อมปาดเพราะฉะนั้นแล้วก็เกมเนี่ยก็ไม่ออมมือเหมือนกัน
เลิศยังไงเชียร์นางด้วยนะคะทุกคนฝากลูกสาวพี่ลานาด้วยนะคะ <laughs> โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตอนนี้มาอยู่กับคิตตี้อชิชานะคะจริงๆวันนี้น้องรู้สึกว่าเท้าบวมนะคะคุณเป็นอะไรลูก
จริง ๆ แล้วอ่ะตอนแรกลูกคิดว่าข้อเท้าพลิก จริง ๆ ไม่ใช่คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นเนื้อเยื่อติดเชื้ออักเสบค่ะ ขั้นรุนแรงด้วยนะแม่
อะไรอ่ะมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากเท้าหนูเป็นแผลแล้วทีเนี้ยการใส่รองเท้าซ้ำๆและทีเนี้ยมันมีวันนั้นร่างกายเราอ่อนแอ เพราะว่าลูกหลับแค่แบบ2-3 ชั่วโมง แล้วทีเนี้ยภูมิคุ้มกันอ่ะมันต่ำลง แล้วเท้าอ่ะมัน ใช่มันมีเชื้อเข้าไปแล้วทีเนี้ยมันไปกินเนื้อข้างในเท้าหนู แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยมันกำลังกินลามขึ้นมาถึงขา แล้วหมอบอกว่าถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน หนู คงต้องได้ตัดขาแม่จริงคุณหมอพูดอย่างนี้เลย
อุ๊ยจริงเหรอ แล้วหนูจะต้องพักยังไงบ้างอ่ะ
คือตอนนี้ก็คือหนูต้องไปฉีดยาค่ะทุกๆ8 ชั่วโมงนะคะ ใช่อาการมันก็ดีขึ้นนะคะการอักเสบก็ลดลงค่ะก็คือถือว่าเป็น เรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องเนาะหลังจากที่ได้รับการแบบว่า เป็นแบบว่าเสียใจใช่แม่
ดูแลรักษาเนาะ โอเคนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจนะฮะสำหรับคิตตี้ด้วย
ค่ะ ค่ะแม่ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมติดตามคิตตี้นะคะคิตตี้อาชิชานะคะเป็นภาษาอังกฤษได้ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะอู้ ใช่ใช่นี่
วันนี้เรามาอยู่กับมิสแกรนด์ราช
ว้าวรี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 
วี โอ้โหพลังงานหนูไม่หมดเลยนะลูก
ไม่หมดค่ะ พลังงานหนูอะเอามาใช้แล้วส่วนความเหนื่อยความง่วงเก็บไว้บนห้องค่ะ หนูไม่เอาออกมา
รอด วันนี้สนุกไหม
สนุกทุกวันค่ะ วันนี้ก็สนุก วันนี้ยิ่งสนุกเลย เพราะว่าวันนี้ก็มี after party ด้วยใช่ไหมเราก็
เต้นสด
เต้นอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงเรื่อง energy ของนาง
ใช่เพราะว่าเสียงเพลงเสียงอีสานอะเสียงเพลงของอีสานอะเสน่ห์ของมันมันสนุกมันสามช่ามันทำให้เราหัวใจเราฟู
มันสนุกเนาะ
หัวใจเรามีพลังเต้นอะไรอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เราอะสนุกกับกิจกรรมที่ขอนแก่นมากๆ เพราะว่าปีนี้ก็ครบ10 ปีแล้วขอนแก่นก็มารอบระเบียบวัฒนศิลป์หนูว่าหนูเอวหักแน่ๆ
แน่นอนโอเคนะฮะยังไงเราก็ เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันอีกหลายวันเราก็จะสัมภาษณ์กันไปทุกวัน
อ่ะอีกหลายวันใช่ ได้ทุกวันแล้วก็เสียงก็
<laughs> โอเคขอบคุณน้องบีมากจ้า มาเจออีกแล้วนะฮะยังไง
ก็วันนี้สนุกมากขอบคุณจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่เป็นสถานที่ให้แป้งฝุ่นได้กลับมามีชีวิตฟื้นคืนชีพ กลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่ง
เลิศ energy หมดหรือยัง
ยังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้กิจกรรมเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้เราก็จะมีต่อแบบยาวๆกันไปอีก แล้วก็วันต่อๆไปเราก็จะมีกันแบบที่พี่โก้บอกว่าเดี๋ยวเธอตอนนี้เธอรักขอนแก่นเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเธอจะรู้สึกว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าสปอนเซอร์คือแบบจุกๆ
เดี๋ยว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  <laughs> ตำนานย้ายไลฟ์นะฮะคน
อาถรรพ์เหรอ
ตำนานย้ายไลฟ์นะฮะ ก็นะฮะเป็นอีกคนหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยมากตั้งแต่เด็กมาแล้วยังไงช่วยเชียร์นางนางอยากมงนะฮะคุณ
ก็อยากมงเราไม่ได้อยากเฉยๆด้วย เรารู้สึกว่าเรามี passion ด้านนี้เราก็แบบทำออกมาได้เต็มที่มากๆ
อ่ะโอเคนะฮะยังไงแล้วเราก็จะสัมภาษณ์กันทุกวันเพราะเราเก็บตัวอยู่ด้วยกันทุกวันพี่ลานาเกาะติดอยู่ที่นี่ ทุกวัน
และหนูก็จะวิ่งมาหาพี่รัตนาทุกวัน
ทุกวัน ไปละ <laughs> ลูกสาวเจ้าประจำนะฮะไฟนาคนเดิม
สวัสดีค่ะ MGT 40 ป้ายนาสุทธิดานินผายมิสแกรนด์เพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้
แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเราได้ใส่ชุดผ้าไทยค่ะ ในคอนเซปต์ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบผ้าไทยนะคะ มีหลายเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดค่ะ แล้วก็นำมาใส่รวมกันก็เลยได้เป็นชุดนี้ค่ะ inspiration มาเป็นชุด
วันว่านเนาะวันนี้
ใช่ค่ะ เพราะเราเป็นสายหวานนะคะแม่
เรามีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะมากพลังงานหมดหรือยังหนู
ยังค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ ตอนนี้พร้อมทำทุกกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่าเห็นพี่ณวัฒน์โพสต์ หาน้องๆมิสแกรนด์ 2023 แล้วป้านาก็ไปคอม
มีคนแท็กอีฉันมาบอกว่า Road to 2023 ฮะปีนี้ยังไม่เสร็จเลย
ใช่ค่ะนี่ก็เลยไปคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิด 2023 แล้วค่ะไฟนาก็อยากจะเข้าไปเป็นหนึ่งในองค์กรจะช่วยดูแลน้องๆแล้วก็ช่วยพี่ณวัฒน์ทำงานในองค์กรได้ด้วยนะคะ ก็ออนพี่ณวัฒน์ไปก่อนค่ะ
ฝากไฟนาด้วยนะทุกคนนะ
ฝากด้วยนะคะฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ไฟนาด้วยนะคะ
ตอนนี้นะมาอยู่กับมิสแกรนด์บึงกาฬ
สวัสดีค่ะหญิงหญิงสุมิตราชุดชนบทมิสแกรนด์บึงกาฬค่ะ
อย่างไรบ้างวันนี้ลูก
วันนี้ก็มาเรียบร้อยค่ะเพราะว่ามีประจำเดือนวันแรกก็เลยแบบอารมณ์ down ๆนิดหน่อยแต่วันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนมากเลยคุณกวางคือแบบเขาไม่ทำให้เราผิดหวังอะวันนี้หนูอะไม่คือทุกคนอะนั่งดูจอแล้วก็แบบลุ้นกันว่าเฮ้ยกวางจะผิดคิวไหมกวางจะมองกล้องถูกไหมกวางจะแบบนี้ถูกไหมคือลุ้นไหมครูก็ลุ้นใช่ไหม
เผา
ใช่ไหมทุกคนก็ลุ้นหนูเชื่อครูเคียงอยู่แล้วแหละครูเคียงก็ลุ้น
เป็นยังไงบ้างหนูกับการประกวดครั้งนี้ลูก
ก็ทำเต็มที่ค่ะทุกวันหนูทำให้มีความสุขที่สุดนะคะแล้วก็ หวังไว้ว่าอยากได้รางวัลขวัญใจขอนแก่นมากๆเลยแล้วก็มงทองเนี่ยอยากได้ top five นะคะแต่ว่าณตอนนี้อยู่ขอนแก่นเราก็อยากได้รางวัลขวัญใจขอนแก่นค่ะคือตั้งเป้าไว้เลยไปขอมาแล้ววันนี้ที่วัดหนองแวงนะคะไปยกช้างมาเรียบร้อย ค่ะ
ยังไงเป็นกำลังใจนะฮะ
ค่ะ
ให้กับมิสแกรนด์บึงกาฬของเรา
ใช่
จ้าโอเคแล้วเราเจอกันใหม่จ้า
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะถ่ายรูปค่ะ และตอนนี้นะฮะอยู่กับมิสแกรนด์พะเยา
สวัสดีค่ะแครอทนิชกุลเสนาวงศ์มิสแกรนด์พะเยาค่ะ
เป็นยังไงบ้างกลับมาอีกครั้งน้องแครอท
ก็การกลับมาครั้งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าถ้าเอาภาพรวมนะต้องบอกว่าม่วนมากม่วนกว่าเดิมจากปีก่อนๆนะคะปกติมิสแกรนด์ก็ม่วนอยู่แล้วแต่ดูสิทุกคนม่วนแบบไม่ไหวเพราะว่าด้วยความที่ว่าปีนี้ขอนแก่นเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็ความหมอลำเนาะระเบียบวาทศิลป์ปีนี้ก็ม่วนมากๆค่ะส่วนสำหรับตัวแครอทเองนะคะก็มีความพร้อมแบบว่าเกินร้อยเลยแม่
เลิศ
เกินร้อยทุกๆวันนี้นะคะก็คือเตรียมทั้งในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตทุกอย่างเลย
มีเหลืออีกหลายวันพลังงานก็ต้องไม่ลดอะเนาะ
ไม่ลดค่ะหนูชาร์จทุกวันอย่างเช่นวันนี้สาวๆทุกคนก็คือแต่งหน้าเองทุกคน
ใช่นะ
แม่ให้คะแนนแต่งหน้ากี่คะแนน
วันนี้แต่งหน้าเองตาสวยมากเลิศตาสวยจริง
ขอบคุณค่ะ
โอเคยังไงฝากเป็นกำลังใจให้น้องแครอทด้วยนะ
ฝากด้วยนะคะ